ครับ สวัสดีครับ ผมวันนี้อยู่ช่องนายฟอร์ดปทุมนะครับ ที่ปรึกษาการขายนะครับ บริษัท Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับผม วันนี้นะครับผมพามาชมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ Next Gen Ranger xlt คันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อ่า เครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับผมคันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับผมตัวนี้นะครับผม คันนี้นะครับตกแต่งพิเศษนะครับผมตัวนี้เป็นชุด วาย ชุด วาย นะผมตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับที่เป็นล้อออฟเซตลบสี่สิบสี่นะครับพร้อมยางนะครับ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับผมคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแต่งเต็มสุดๆนะครับตั้งแต่ที่ผมเคยแต่งมาเลยนะผมคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมมาว่านะครับคันนี้นะครับผมตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญชมที่รถเลยครับ เอาครับมาเริ่มในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้เลยที่เห็นลูกค้าเห็นเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวสกู๊ปด้านหน้านะซึ่งเป็นสกู๊ปทรงฟิตขนาดใหญ่แบบนี้นะผมตัวนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับตัดกับสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะผม แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้เนี่ยก็จะเป็นโลโก้มานะครับที่เป็นสีดำอ่าสีดำเงานะผมตัวนี้นะครับผม ในส่วนของตัวอะคริลิกด้านหน้าคำว่า Ranger นะครับจะเป็นตัวอะคริลิกที่เป็นสีโครเมียมนะครับผมตัวนี้นะครับ กระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนแปลงใหม่เป็นทรง Raptor นะครับผมนี้ตรงนี้นะครับผมลูกค้านะครับสามารถเลือกสีฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ได้นะครับจาก ในคลิปหลายๆคลิปที่ผมทำไปนะผมตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกฟอนต์ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับมันจะตัดกับสีดำแบบนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะครับแบบตัว matrix นะครับเป็นเอ้ยไม่ใช่ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะครับตัวนี้จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับตัว Daytime Running Light แบบนี้เลยนะผมเป็นไฟรูปตัวสีแคมขนาดใหญ่นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดครอบนะครับจะเป็นชุดครอบสีดำด้านนะครับตัวนี้นะผมที่ติดตั้งกับลูกค้าไปนะครับ มาต่อในส่วนของตัวชุดหน้ากันบ้างครับชุดหน้าเลยก็จะเป็นชุดหน้าของตัว Y นะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับซึ่งตัวชิ้นงานเนี่ยก็จะเป็นชิ้นงานสีดำด้านนะครับผมตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเราไม่ได้ถอดตัวชุดหน้าเดิมออกนะครับตัวนี้เราเราครอบเข้าไปนะผมตัวนี้นะครับซึ่งจะไม่ทำให้ตัวรถนะครับเสียหายนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับติดซิลิโคนเพิ่มเติมให้นะครับตัวนี้ยึดก็ยึดให้อย่างดีนะผมตัวนี้นะสำหรับตัวชุด Y หน้านะครับผมตัวนี้นะครับกันแคลงด้านล่างนะลูกค้าทำตัวนี้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวตัวกันชนเลยนะผมตัวนี้แต่ปกติครับตัวกันแคลงก็จะเป็นสีเทานะครับตัวนี้นะครับผม ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างนะผมจะมาพร้อมซุ้มล้อนะขนาดใหญ่นะครับเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแบบไม่มีหมุดนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวโลโก้ที่เขียนว่า Y แบบนี้ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ย เป็นไฮไลท์ของตัวรถคันนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็ก ล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นขอบยี่สิบนะครับออฟเซตลบสี่สิบสี่นะครับคันนี้นะครับผม ในส่วนของยางก็จะเป็นยางสามสิบสามนะคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็นยาง mud terrain นะครับเป็นยาง เอ็ม ที นะครับตัวนี้ ในส่วนของการยกเนี่ยลูกค้านะสั่งยกเพิ่มนะครับสองนิ้วนะผมด้านหน้านะผมตัวนี้แบบนี้เลยเวลาเลี้ยวก็จะไม่ติดนะครับตัวนี้นะครับผม ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กแบบนี้นะผมออฟเซตลึกประมาณนี้นะครับประมาณนิ้วหนึ่งครับไอ้ประมาณห้านิ้วของผมเลยนะครับลึกขนาดนี้เลยแล้วก็ ในสองตัวครับด้านข้างนะครับจะเขียนคำว่าเทอร์โบครับตัวนี้เป็นซิงเกิลเทอร์โบนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวโครเมียมนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว XLT อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวกันสาดก็จะเป็นกันสาดของโรงงานนะครับราวหลังคาตัวนี้นะครับติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับผมแล้วก็ในส่วนของฟิล์มก็ เช่นเคยครับฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับติดตั้งให้กับลูกค้าไปนะหกสิบแปดสิบรอบคันนะครับผมตัวนี้นะครับ สำหรับรุ่น XLT ตัวนี้นะผมก็จะเป็นในส่วนของตัว Smart Keyless แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้นะครับระบบ อ่าแบบนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ปลดล็อกนะครับโดยใช้นิ้วนะครับ หรือว่าล้วงเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการอ่าปลดล็อกนะครับ หรือล็อกเราก็ใช้นิ้วอย่างนี้เลยนะผมจะสามารถ ล็อกหรือปลดล็อกได้เลยนะผมเพียงกุญแจอยู่ในระยะหนึ่งเมตรนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับมาต่อในส่วนตัวด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็จะเป็นส่วนของตัว roll bar ของ Hammer นะครับตัวนี้จะเป็นทรงปืนกลนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับผม ติดตั้งให้กับลูกค้าไปนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ยแล้วก็ตัวไฟท้ายของตัว XLT เดิมๆเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายธรรมดานะครับผมเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดาตอนนี้เราเปลี่ยนใส่ แอล อี ดี ให้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นโคมสี smoke นะครับเป็นเหมือนรุ่น Wildtrak เลยนะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ติดตั้งชุดครอบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชุดครอบสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะครับผมตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวครอบฝากระบะท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของครอบฝากระบะท้ายที่เว้นตัวโลโก้ Ford ไว้ครับเพราะว่าตรงนี้ XLT เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องให้อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ เราก็เลยต้องเว้นโลโก้ไว้ให้นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็กันชนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว Hammer นะครับ ตัวนี้นะครับผมสามารถลากจูงได้จริงนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมห่วงแล้วก็ไฟถอยด้านล่างด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ อนาคตนะครับถ้าลูกค้าอยากใส่ตัวบอลลากจูงก็สามารถใส่ได้เพราะว่ามีสล็อตให้อยู่แล้วนะครับสามสล็อตเลยนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถใช้งานลากจูงได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะผมมันจะเป็นการติดอันนี้เพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับเป็นสีขาวมีให้กับลูกค้าไปนะครับผมตัวนี้เพื่อ เพื่อตัดนะครับกับสีดำนะครับผมตัวนี้ก็จะดูดูดีขึ้นนะครับเรียบหรูขึ้นนะครับผมตัวนี้สำหรับตัวรุ่น XLT นะครับผมตัวนี้นะครับ เอาละครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับกำลังมองหารถฟอร์ดอยู่สามารถติดต่อเบอร์โทรผมได้นะครับผมจะมีเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับผม ในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันหน้านะครับผมจะนำรถรุ่นอะไรนะครับก็มารีวิวให้เอ้ยมารีวิวให้ลูกค้าชมก็รอติดตามชมได้เลยครับผมก็ขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ